กำลังจะไป เราสิเข้าไปสิไปใส่ก่อนนะครับไอ้เมืองอหย่างก่อนนะ เขาสิไปประเทศอหย่างก่อนนะ อัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ แม่นบ่ <laughs> จะไปอัมสเตอร์ดัมอุ๊ยอัมสเตอร์ดัม นะครับ
ไปไม่รู้เรื่องนะครับหลับชอบ
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยา
พอดีไปเห็นเก้าอี้ของโค้ช
อ่า
cover นิดหน่อย
เออ
รางวัลรวมของสุด
ตอนนี้อยู่รอตเตอร์ดัมนะครับ ข้างๆอัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัม มารอตเตอร์ดัมก่อน ร้อน ครูหลบมุมก่อนไหม โอ้ โอ้ย แบบหมอก หมอกแบบเยอะ เดินดูของ เดินไปเรื่อยๆครับ มันจะอาจจะเป็นเกิดของมันครับ มันสิเป็นตัว S ไอ้หิวอย่างว่าละไอ้ได้กินกล้วยไป
นี่แหละท้องด้วย
โอเค แขนมันแขนวะมันแขน
โอ้โหโคตรยาก
แวนไหม โอ้เซ็กซี่ กำลังจะเดินไปกินข้าวกัน นี่ดิ feel ร้านอาหาร เพราะว่าแม่มีแต่เสื้อผ้า นี่ไง feel ร้านอาหาร ใช่ไหม อ่ะ
ชอบ
ซ้
คนสำคัญมาเนี่ยเอามือ มือนี้คนไม่สำคัญกว่า โอเค ระวัง
ำ thank you นึกว่าขั้นนี้มันสิโขออกมาแล้วมันหนีต่อ
ผมรู้แล้วครับ แล้วครับพี่ยาครับ
นี่
ยืนกันสี่คน
พี่กักพี่ตายพามากิน ยอดกูด อร่อยไหมครู
ครับอร่อย
<laughs> เชฟ สุดจัด บาลองหลุยส์วิตตอง โอ้โห ไฟแท็ก หูฟัง iPhone มือถือ ใส่ข้างเดียวด้วย หมวก
สวัสดีครับ
ข้าวเหนียวก่อนแล้วข้าวเหนียวด้วยข้าวเจ้า
กินข้าวบ้าน พี่กักต่อ
ง่วง นอนครับแต่มันนอนนอนบ่อนนี่ครับ
ได้ครับ ขอบคุณที่พามาเบลเยียม เขาก็ ขอบคุณแม่นะครับเอาขอบคุณแม่หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณแม่นะครับขอครับวันนี้ทำกับข้าวให้กินครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
แม่แข็งแรงแข็งแรงครับผม
เบิ่งไปเบิ่งมาผมคือโจ
น้ำต้องดื่มให้หมดนะครับ
ได้ครับครูดื่มน้ำไหมตอนนี้ ครูไม่ดื่มผมดื่ม
อ๋อจะไปกินครับ
โอเคได้
ถ้างั้นก็นั่งกินตรงนู้นเลย
ตรงนั้นก็ได้ไป
ตัวนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมพี่
ครูเราจะไปไหนกันครับ
ครับผม
ไปไหนนะ ฟินแลนด์เจอกัน
ได้ข่าวว่าที่นู่นหนาวมาก
หนาวมาก
หิมะนะครับ
-4 องศา
เอาอีหลี
อีกที
-4 องศา ใส่เสื้อบางซะด้วย
ย่างหลังกัน1 องศา ตาย
แล้วอยู่กี่วันครับ
2 วัน
แล้วเตรียมพร้อม
<laughs>